จิตดวงนี้ไม่ตายร่างสลายจิตดวงนี้ดีดออกแล้วก็ไปสร้างภพใหม่ชาติใหม่ขึ้นมา พอขาดจากร่างกายนี้แล้วมันอาจจะไปเป็นเปรตเป็นผีลงนรกอเวจีอะไรก็ได้นะเรื่องจิตใจเป็นสำคัญมากเราอย่าเห็นแต่วัตถุเงินทองเข้าของอันนี้เป็นเป็นเครื่องยั่วหรือเป็นเครื่องหลอกลวงเป็นยาเคลือบน้ำตาลของกิเลสที่มันหลอกสัตว์โลกจึงต้องให้สร้างความสมหวังด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีทุกคนทุกคนจนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางด้วยอำนาจแห่งความดีจิตดวงนี้ไม่ตาย ไม่เคยตายมาตั้งแต่กาลไหนๆ เรียกว่าเป็นอนันตกาลจิตดวงนี้ไม่เคยมีป่าช้า ทีนี้พอร่างสลายคือร่างกายของสัตว์ของบุคคลของใครๆก็ตาม หมดสภาพ สลายลงไปจิตดวงนี้ดีดออก แล้วก็ไปสร้างภพใหม่ชาติใหม่ขึ้นมา ภพใหม่ชาติใหม่นั้น